ท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังรับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดต้นสนที่การบวชเนกขัมมะ เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านได้อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญด้วยช่วยเพิ่มบุญกับผู้ที่บวช ท่านที่อยู่ทางบ้านอนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญ ง่ายๆ การบวชเนกขัมมะ จะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บทุเลาเบาบางจางหาย การเงินการทองก็คล่องมือเทวดาก็คุ้มครองรักษา และเป็นการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาเป็นกตัญญูกตเวทิตา เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนให้มีความ เจริญ เลื่อนขั้นเลื่อนระดับจิตใจให้สูงส่ง ตลอดเวลาบอกชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อธนพรหมีน้อยจ้ะ
อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ รังสิตค่ะมาบวช
จังหวัดอยุธยา
อยู่รังสิต
อำเภอผักไห่อยุธยาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ที่ไหน
หนูอยู่รังสิตจ้ะ
อ๋อรังสิต
จ้ะ
โอ้ยเห็นฟังว่า ลาดชิด
หนูมาบวช 7 วัน
อยู่รังสิตปทุมธานี
จ้ะ
แล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
มาเสริมบุญบารมีจ้ะ
กี่วันนะ
7 วันจ้ะ
7 วันนะอาจารย์ต่อไปจ้ะ ชื่ออะไรบอกดังๆหน่อย
จ้าชื่อดวงใจชนะภัยจ้ะอยู่อยุธยาจ้ะมาบวชเสริมบารมีค่ะ
อันนี้อยุธยาแอด
7 วันค่ะ
7 วันนะเสริมบารมีนะ
ค่ะ
เคยมาบวชไหม
เคยค่ะ
ท่านต่อไปจ้ะ
ชื่อเยาวลักษณ์ชูพันธ์ค่ะอยู่ตลาดหลวงอ่าง
เยาวรัตน์นะ
ค่ะ
อยู่ตลาดหลวงอ่างทอง
ตลาดหลวง ค่ะ
แต่มาบวชเรื่องอะไร
มาบ่อย เสริมบารมีค่ะ
เสริมบารมีเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ไม่มีใครแก้บนนะ
โอ้ยยังบนไม่ได้เลย
อะไรนะ
<laughs> ยังบนไม่ได้
บนเหมือนกันเหรอแต่ยังไม่ได้แต่บนต่อไปนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้จนได้เอาท่านต่อไป
วิเชียรสอนอะไร อยู่รังสิตปทุมธานีครับ
วิเชียรสอนอะไรนะ รังสิตปทุมธานีแล้วก็มาบวชเรื่องอะไร
ครับ มาเสริมดวงแล้วก็
เสริมบารมี
เสริมบารมีครับ
อุทิศบุญกุศลให้ปู่ย่าตายาย
ครับปู่ย่าตายายแล้วก็ให้แฟนภรรยาด้วยครับ
และภรรยาด้วย แล้วก็
ครับบวชไปเรื่อยๆครับ
บวชไปเรื่อยๆเลยนะ
พอบวชเรื่อยๆครับ
แต่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปเลยแหละ
ไม่ได้ถ่ายนะครับ
แต่กล้องยังอยู่เลย
กล้องมันก็เสียไปบางจุดแล้วครับ
เหรอ
ครับเสียแล้วครับ
มันหลายปีแล้ว
หลายปีครับมันเสียมั่ง แบบ มันถ่ายแล้วและอย่างตาผมก็มัวแล้ว ก็เลยถ่ายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ไม่เคยตรงเป้าโฟกัสไม่ค่อยแน่นอนเลย
ใช่ใช่
ดีมาบวชมาปฏิบัติแสวงบุญ
ครับครับ
สาธุ